วันนี้กบมีเฟตตูชินี่ฉู่ฉี่กุ้งค่ะ เป็นแนวฟิวชั่นนิดนึง คือเราจะ East Meets West นี่ high society จะไม่มีดี เอ่อกบเลือกใช้เฟตตูชินี่อันดับแรกเลยคือลักษณะเส้นที่แบนๆของเฟตตูชินี่เนี่ย นะคะ จะเหมาะกับน้ำซอสที่มีความเข้มข้นสูง เพราะมันจะจับซอสได้ดีกว่า นะ อย่างเช่นเอ่อถ้าเราทำเป็นคาโบนาร่า ที่เนื้อซอสข้นๆเนี่ย มันก็จะ เกาะซอสได้ดีกว่านะคะ นี่เหตุผลหลักๆเลย เหตุผลข้อที่สองสำคัญกว่าเหตุผลข้อแรก คือมันเหลืออยู่ งบนั่นเอง คือเราใช้ของเหลือในบ้าน ทีนี้เราก็ ทำฉู่ฉี่กุ้งนะคะอ้าวลวกเฟตตูชินี่เฟตตูชินี่เนี่ยลวกให้สุกเลยนะ แต่ให้ลดเวลานิดนึงนะคะ เราจะได้เส้นแบบ al dente เสร็จแล้วเราก็ทำฉู่ฉี่กุ้งด้วยการ ใส่กะทิ ลงไปในกระทะนะคะพริกแกงฉู่ฉี่กบจะเพิ่มมันกุ้งลงไปด้วย เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บทีเราก็คนให้ละลายเลย ให้แตกมันมันจะได้หน้าเงาสวยอย่างนี้ เป็นสีแดงลอยน้ำมันอย่างนี้ พอเสร็จแล้วชิมรสน้ำตาลปี๊บด้วย ชิมรสอย่า เพิ่งเติมพวกรสเค็มใดๆ เพราะว่าในพริกแกงเนี่ย จะมีเกลือเป็นกระสายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเติมเค็มลงไปมันจะเค็มเกินไปนะ เสร็จพอได้รสตามชอบใจใส่กุ้งนะคะ รอให้กุ้งสุกด้านหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับนะ จะได้ไม่เละ แล้วเราก็จะอพอเสร็จแล้วก็ตักราดบนเฟตตูชินี่นะโรยหน้าด้วยหัวกะทินะคะ แล้ว เราก็มีใบมะกรูดซอยบางๆนะกับพริกแดงเส้น สวย นะ สวยเหมือนคนทำ หน้าไม่อาย โอเค โอ้ยกุ้งติดซ้ำ ทีนี้เราก็จะมาชิมกันนะคะ อืม ชิมกุ้งก่อนแล้วกันทำสิ เรา ผัดกุ้งด้วยความเร็ว เพราะนั้นกุ้งจะเด้งๆนะ ส่วนเส้นเนี่ยจะจับน้ำซอสติ๊กอย่างนี้เลย เข้มข้น อืม อืม อร่อย